เจอพี่ชมบอกให้มาหาหน่อยนะ
ได้ได้ชมพู ชมพูอยู่ไหน
ไม่ออกมาเหรอ ไม่หยองทำหมุนสวยมากเลย
อุ๊ย ฮัลโหลครับ
พี่ฟ้าโทรมาพี่ฟ้าบอกว่า หนูกินก่อนได้เลยพี่น่าจะกลับมาแล้ว ก็เลยจะลองชิมนะคะ เพราะว่าไม่เคยกิน
แล้วผมฟ้าล่ะไปโซลเหรอ
เต้าหยองเปย์มาก
แล้วไปทำที่นู่นเหรอครับ
เต้าหยองเปย์มาก
ได้ได้ ได้
ติดตามก่อน
โอเคครับ
กินยังไงวะ
โอ้ เต้าหยองอยากเห็นอะไรยังไม่เห็นอะ
โอ้โหทุกคนมันเยอะมาก
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
มันต้อง ปิดไลฟ์แล้วล่ะ
โตยังไม่เห็น
ดี
เต้าหยอง
ปิดประตูให้หน่อยสิ เดี๋ยวบอกพี่ชมมาหาหน่อยนะ
บุญหน่อยเต้าหยอง
พี่ฟ้าบอกกินเลย พี่น่าจะกลับมาแล้ว พี่ฟ้าแต่ว่าหนูอ่ะกินไม่เป็นไง แล้วใครจะสอนหนูกินนะ อืม
ฝากถ่ายรูปหน่อยสิเวลาไม่พอต้องลงไปเนี่ย
ยังไม่ได้แต่งหน้ายังไม่ได้ทำผมไม่ได้อะไรเลยอ่ะเขาเร่งปะ
เราไม่ได้ไปไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หมายหมายถึงวิงไว้อะเขาเร่งปะ
ไม่ไม่
แต่ว่าเราไม่ได้ล็อก
ที่
ไม่ใช่ไม่น่าจะมีโทรศัพท์มาแล้ว
พี่ฟ้าบอกว่าให้เราแบ่งกันกินก่อน อูนิ
อันนี้อะไรอ่ะ ของชาลอตเหรอ
อืมใช่แหละ
อ่ะ
เห็นว่าอยากกินก็เลยเรียกมากิน กินยังไงวะ ทุกคน
เมื่อเช้าด่าด่ามาทีหาขวบเลยยอริวแปลว่าอะไรแล้วแฟนเขาก็บอกว่าแปลว่าสวยมาก
ค่ะ เกลียด พี่ชมกินเป็นไหม เรามันเด็กบ้านๆนะทุกคนกินเป็นได้ยังไงนะ
ไม่เป็นอ่ะป้อนหน่อยสิ
กะเพราไปไหน เออกะเพราไปไหน
พี่เขาเอาข้าวมาให้เราแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิ
เขาให้อาหารเรายัง
<laughs> เราเป็นหมา
เราเป็นนก เราเป็นแมว
แกะยังไงอ่ะ
โอ๊ยมานี่มา เออว่ะมันแกะยากจริงด้วย มันจะต้องมีอันนี้ อืม อืม เมื่อกี้อะไรวะมันเด้งมา
โอ้โห โอ้โหไม่เคยกินเลยค่ะ
อู้ไม่เคยกินเหมือนกันเลย
จริงปะ พี่ฟ้าบอกให้แบ่ง
ไปละ
หาขวบมึงเอ้ยด่าได้อีสาน advance มากไอแดงเวียงพิง
อ่ะสาหร่าย เรากินไปพร้อมกัน
มาหาเธอเหรอ
นี่ก็คือนั่งไลฟ์ให้คนดูเหรอ
เบื่อทีมตัดต่อในด้อมมากเลยอะ
ทำไมตัดอะไรอ่ะ
ให้ฉันไปปีนต้นมะพร้าวบ้างไปเฝ้าสวนมะพร้าวบ้าง
ฉัน love
อยากกรี๊ด
น่าจะเป็นครั้งแรกที่กินกันนะคะ เรามาชิมกันค่ะว่าเป็นยังไง
เนี่ยเหรอสภาพหอยเม่น ไข่หอยเม่นใช่ไหม
อืม ฉันถ้าฉันไม่ชอบฉันจะทำยังไงวะ
มีพี่อยู่ตรงนี้ทั้งคน เออเราคายออกมาทำไมเอาเข้าปากไหม
อืม
มันเป็นยังไงทำไมอืม
อืม มันก็ไม่คาวนะ แต่มันแปลกๆอ่ะ ฉันเห็นคนกิน แบบเนี้ย ในโอมากาเสะกันเยอะ หรือมันต้องกินกับข้าวด้วยเหรอ
รสชาติมันเหมือน มันก็คืออาหารทะเลแหละมันมีกลิ่นอายของความเป็นทะเลอยู่
ใช่ไหม
อืม นี่ได้กลิ่นน้ำทะเลเลยอะ
นี่ก็เลยใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป อืม กินนิดเดียวแล้วกัน
เคยแบบว่าเดินห้างเราจะแวะกินหลายรอบแล้วแต่มันไม่มีคนกินด้วยไงแล้วเราก็แบบว่า กลัวว่ามันจะไม่อร่อยอะถ้าเกิดสมมติไปกินแล้วกินไม่หมดเงี้ยทำไมวะอะไรเงี้ย อุ้ยสั่งจากไหนอะ
อันนี้เหรอ แฟนคลับสั่ง
มีถุงไหมไหนดูถุงสิ
โอมากาเนสของแม่มิวกี้อ่ะ
อ๋อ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 
เดี๋ยวลองกินแบบ
น้ำ อะไรที่พี่ทำพลาดอย่าโกรธพี่เลยนะคะ
แต่ใส่สาหร่ายมันอร่อยขึ้นนะ
ทำให้มั่งสิ
ได้ อันนี้นะ
อืม
กลับไปกิน กะเพราเราดีกว่า มีแซลมอนด้วยเดี๋ยวแบ่งเอาให้พี่ฟ้า เออกูนี่
โอ้โหคำใหญ่เชียว
เราต้องสู้ไอ้หญิง
ถ้าคำ ถ้าคำเล็กก็อยากจะแบบโผล่หน้าเข้าไลฟ์อยู่นะคำใหญ่เชียวน่าจะกินลำบากเนาะ ติดคออีกไหมนี่
อร่อยอร่อย กินกับข้าวแล้วอร่อย อร่อยขึ้นปะ
อืม พอมีสาหร่ายมีข้าวมีซีฟู้ด มันดีนะ
แต่ว่ากินเปล่าๆไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อย love
อืม
หรือว่าทำไม่ถูกวะ
หรือวิธีการกินจริงๆแหละเขากินกันแบบนี้
มีไลน์พี่เจไดปะ
อืม
ไอจีก็ได้บอกว่ามาเอาวูนี้ให้พี่ฟ้าหน่อย
บอกว่าอะไรนะ
เอาอะไรให้พี่ฟ้า
ไม่รับว่ะสงสัยไลฟ์อยู่เปล่า แต่ก็ขึ้น on นะ หรือนางไปกินเงาะแล้ว เงาะอยู่ห้องสามศูนย์หนึ่ง ไม่รับอ่ะ พูด
พี่เจไดพี่ฟ้าบอกว่าให้ก่อนไปหาพี่ฟ้าให้มาเอาอูนิที่ห้องสามหนึ่งสี่ก่อนนะ
ข้าว พี่ขอโทษที่มาช้าไปใช่ไหม
<laughs> ไม่เป็นไร
อันนี้ เอาใหม่
มาเรีย
พี่เจได
มาลี
พี่ฟ้าบอกว่าก่อนที่พี่เจไดไปหาพี่ฟ้าให้มาเอาของที่ห้องสามหนึ่งสี่ก่อน
ไม่รู้ค่ะน่าจะอยู่ห้อง ออกไปแล้วมั้งคะ
แล้วชีไม่กินข้าวเหรอ
กินแล้วค่ะมาลีกินแล้ว
ได้ยินไหม
เดี๋ยวหนูกินเองก็ได้ค่ะ
มาเอาของที่ห้องสามหนึ่งสี่ให้พี่ฟ้าก่อนไปด้วยนะ โอเคครับ ที่เหลือให้พี่ฟ้าค่ะทุกคน
แล้วดูที่อัดเมื่อกี้เนี้ย พูดแล้วจะไลน์พี่มางง งง ข้าน้อยเชื่อว่า
เดี๋ยวพี่พามาลายไปหาหมอแต่ว่าเดี๋ยวจะกลับมาตามงานนะ
ได้ค่ะ
ทำให้เสร็จวันนี้ชาลอตอะเหลือเยอะมาก
ได้ ปิดยังไงอ่ะ
ใครไม่ได้กินข้าว
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่แต่งหน้าเลยอ่ะ คงต้องแต่งเองแล้วแหละ
อืม เหมือนกันเลย
เออ มันปิดไม่ได้แล้วค่ะ มันปิดได้แค่นี้ค่ะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวสั่งมาอีกดีกว่าเอาไหมชอบไหม
อันไหนอ่ะ
โอเคไม่สั่งมา
อันนี้เหรอ ได้ถ้ากินกับสาหร่าย มีกุ้งดองด้วยแต่ว่าน่าจะอีกชาติหนึ่งกว่าจะได้กินเพราะมันต้องละลาย
อ๋อมันอยู่ใกล้ใช่ไหมอันเนี้ย ใกล้ปะ
น่าจะนะแฟนคลับส่งมา อืม
อือฮึ
ค่อนข้างสู้ชีวิต เอาเอาทิ้งคนดูไว้เลยเอา เราต้องถ่ายงานกันค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นต้องขอตัวก่อนนะคะ โดนดุแล้วค่ะ บ๊ายบาย